ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัตแล้วก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับ ในช่วง maybe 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 หรือว่ามันอาจจะอาจจะอาจจะนะครับก็ เป็นแคปชั่นที่แบบว่า อ่านง่ายจริงๆนะครับเพราะมันไม่มีอะไรนอกจากอาจจะอาจจะและอาจจะ โอเค มันจะเป็นยังไง ไป
Till the end, knowing who I am, I make the battle of the honor, soldiers never cry.
โอเค น้องเอาอะไรมาให้พี่ดูมากกว่า <laughs> ใส่หุ่นนะครับ หุ่นเอเลี่ยนไหม อันนี้เหมือนเคยดูแล้วฮะ ไม่สปอยนะ แต่บอกว่ากัปตันโลกกัปตันอเมริกา แค่นี้พอ โอเค เอาโคมไฟมาล้างนะครับ แปะสติกเกอร์ เสร็จปั๊บฉีดสเปรย์เพื่อพ่นให้มันเป็นสีสันนะครับ แล้วลอกออก แล้วก็ทำให้มันเสร็จ โอเค เคยดูแล้วจริงๆด้วย นี่ ตอนปิดไฟอย่างสวยอ่ะ แล้วตอนเปิดไฟอ่ะ ไม่น่าทำเนี่ยครับ ปล่อยไว้อย่างเดิมมาดีแล้ว maybe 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 โอเค ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ เดี๋ยวน้องก็ว่าพี่สปอยอีกนะครับ ต้องอุบิเหตุอะจริง แต่ผมจะตัดออก ไม่วะเฮ้ย ไม่ เฮ้ย เฮ้ย คลิปนี้ไม่อุบิเหตุก็ไม่ละ โอเค โอเค ผมตัดออก ดูเหมือนว่าลูกสาวจะไปขับรถนะครับ แล้ว อย่าบอกว่าเป็นพ่อนะ ใครที่ไม่รู้นะครับ ไอหุ่นตัวเนี้ย มันเป็นเหมือนหุ่นเทสเวลารถชนน่ะ
You play too much.
โอเค หมดอารมณ์ ใช่แล้วผมก็ต้องไปหัดยงยีให้ขับรถ จะเป็นแบบนี้ไปวะเนี่ย เอ้าอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ว่าไง โอเคอาจารย์ใส่แมส แล้วมีคน กดหัวใจ32 ล้านคนนะครับ แล้วพี่คนนี้เขาทำอะไร โอเคน่าจะนานนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตรี อ๋อ เขาตัดแมสเป็นรูปอาจารย์ไหม เทกาแฟใส่คอมพิวเตอร์เหรอ เดี๋ยวนะเอาโอเคมันไม่หกใส่คอมพิวเตอร์ โอเคเอาละมันเริ่มมีอะไรน่าสนใจ <laughs> สุดท้ายก็โดนเหมือนเดิมไหม โอเคเหมือนจะแอบไปกดน้ำเนี่ย Slurpee รถมันสูงเนี่ยครับทำให้มองไม่เห็น โอ้แล้วกดเป็นชั้นด้วย แล้วเอาไปให้ตำรวจเนี่ยถ้าตำรวจรู้เนี่ยจบไม่สวยนะ แอบไปกดน้ำยังไงวะกดเสร็จปั๊บมาให้ตำรวจแล้วแอบด้วยนะ โอเคอาจจะ ร้านทองหรือเปล่า โอ้อ่ะวิ่งหนี พนักงานวิ่งตามอ่ะ เดี๋ยวอย่าบอกว่าจะทำแบบนี้หมดทุกคลิปเลยแบบ นี่นะ <laughs> พนักงานกูกระโดดข้ามเคาน์เตอร์ โอเคก็ไปส่องกระจกอันนี้ก็อีก เหมือนกันใช่ไหมโอเค ผมนับถือสปิริตพนักงานว่ะพนักงานแม่งกระโดดข้ามเคาน์เตอร์อันนี้เหมือนกันใช่ไหมใช่ <laughs> อย่าหาทำเนี่ยครับแกงเขาเกินเนี่ยดีไม่ดีเดี๋ยวโดนตำรวจจับโทษอาจจะ โอเคไม่มีเสียง โอเคโอ้ว้าว เขามิสทุกคนเลยเนี่ยเขารอดผ่านทุกคนเลย โอเคสองคนนี้ไม่ไปใช่ไหม ไม่เป็นไรอ่ะกูผ่าน อันนี้กูก็ผ่านผ่าน <laughs> อาจจะโดนคนสุดท้ายนะ เอาเก้าอี้อ่ะ อ้าวมีคนเอาออกอีกกู เพื่อนแท้เพื่อนแท้ True friend อันนี้ True friend เหมือนเคยดูแฮะ เขาจะ จับปลาได้ไหมวะอันนี้จำไม่ได้นะครับไม่สปอยด้วย เหมือนเคยดูแต่จำไม่ได้ จับได้โอเค เขาจับได้เนี่ย น้องทำได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยเอาใหม่สิ น้องทำได้ไงวะ จีเนียสสัตว์ กบกับมด โอเค กบหรือคางคกวะเนี่ย ไม่กินแฮะ ฮะเพิ่งเห็น เรียบร้อย สรุปโดนแดด โอ้เฮ้ยอุ้ยตอนแรกผมนึกว่าเม็ดถั่วเม็ดข้าวโพดไม่ใช่แมลง โอ้โห อ๋ออ๋อ ไอ้แมลงพวกนี้มึงอย่ามาบ้านกูนะ เสร็จ <laughs> มึงโดนจับขั้วแน่นอน แหมกับแก้มอย่างดีโซ่ อ๋อโอเคโอเคโอเค
I just got a Vietnamese passport for sure after that one.
ผมไม่รู้ว่าประเทศอะไรนะครับ แต่นะมันก็เป็นข่าวในบ้านเรานะครับที่แบบว่า ข้ามทางม้าลายแล้วโดนชนเนี่ย ถึงประเทศเขาจะไม่หยุดให้นะครับแต่เขาก็หลบ หรือเปล่าวะ เรียกว่าหลบได้ไหม แหกปากแล้วตัดจบนี่ว่า มีมคลาสสิกนี่ครับ มาดูกันว่าอันเก่าหรืออันใหม่ ฟังตอนท้าย <laughs> ใช่ได้ใช่ได้ใช่ได้ มีมตำนานเนี่ย ญี่ปุ่นอีกแล้วเหรอ อ๋อ โอเค Squid Game เหมือนเคยดูแฮะแต่ ไม่รู้ว่าอันเดียวกันหรือเปล่านะครับ Squid Game เวอร์ชันญี่ปุ่น
I am walking backwards on the trail back to the camp.
อ๋อ แม่ หมีกับลูกหมีนะครับ
I'm walking on the trail and mom and two cubs.
โอเคลูกสองตัวด้วย
So I am continually to walk backwards.
เขาเดินกลับหลังอยู่นะครับแล้วก็ถ่าย
And mom and the cubs
แม่หมี
keep following me
กับลูกหมีตามเข้ามา
and are walking at least as fast as I am.
แล้วเขาจะเดินให้เร็วที่สุด หรือว่าช้าที่สุดลีสเนี่ย น่าจะเร็วที่สุด
And this is the first walk from camp that I've had since getting here on Friday, July 14th. And what I don't want to do is, as I'm walking backwards, is stumble.
โอเคอันนี้น่ากลัว อันนี้น่ากลัว ถ้ามีหมีเดินตามคุณมาแบบนี้คุณจะทำไงวะ มันมีตำนานบอกว่าตำนานเลยเหรอวะ เจอหมีแล้วแกล้งตาย ผมว่าไม่ใช่นะ แม่งจะโดนตะปบกิน ตายจริง <laughs> นี่ไม่ใช่แกล้ง เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ โอเค อันนี้อาจจะบอกว่าใบพัดมันไม่หมุนใช่ไหม ความจริงเนี่ยผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับในคลิปก่อนๆว่ามันหมุนนั่นแหละแต่ frame rate ของกล้องนะครับ ก็เลยทำให้มันดูเหมือนแบบว่ามันหยุดนิ่ง โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอใหม่ part หน้า นะครับ bye สวัสดีครับเย้